สวัสดีค่ะ เดินผ่านดิไอคอนตอนนั้นบอกว่าเราจะโคตรรวย มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือทานแต่บะหมี่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอร่อย รู้สึกชอบเลยค่ะ จังที่บอกเนาะ มีผู้มาชวนเฮานี่ล่ะ ว่าให้มาลงทุนกับ The icon นี่ล่ะ เขาบอกว่ามาลงทุนกับพวกดารา เขาก็เลยว่ามันน่าเชื่อถือจังใด แกก็บอกว่าดารานี่เป็นคนของประชาชนเขาไม่หลอกลวงอยู่แล้วแหละ ความคิดของเขาเนาะค่ะ ความคิดของผู้มาชวนเฮานี่แหม เขาก็ไล่ชื่อดาราต่างๆมาให้เฮาฟังเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีไผแหน่จั่งซี้แหม แล้วเขาก็บอกว่านี่แหละเป็นในนามของ The Icon นี่แหละ พวกดาราทั้งนั้นที่มาเป็นเจ้าของ เฮาก็คิดอยู่ดอกพี่น้อง ว่าคุณจะเอาคำว่าดาราเนี่ย ไม่หลอกลวง ดาราน่าเชื่อถือนี่ ในความคิดเห็นของเราเราก็เห็นตรงข้ามกับเขาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราคิดว่าคนที่มีชื่อเสียงนั่นแหละยิ่งอยากได้เงินทองเยอะๆ เพราะว่าชีวิตเขาย่อมไม่สมถะอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะได้สิ่งเหล่านี้มาทำการขายทำการตลาด ทาผิวเป็นแบบเครื่องสำอาง เป็นเวชภัณฑ์ เป็นกาแฟ My husband come to talk to me and he will go to the supermarket to buy thing for myself, so he look very handsome. <laughs>
Okay, bye.
โอเค กินนั่นบะหมี่แล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือช่วงนี้เราก็ชอบทานนะคะบะหมี่นี่รู้สึกว่ามันก็อร่อย เราก็จะทำหน่อไม้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้นี่เราจะเอาไว้ซุปนะคะ เว้าต่อเนาะพี่น้องที่ว่าอาจมีหมู่มาชวนไปร่วมลงทุนในดิไอคอนนี่ล่ะ น้องเขาก็เลยบอกคุณครู เราอะถึงแม้เราจะขายของไม่ได้นะ แต่เราก็สามารถที่จะเอาของพวกนี้นี่มากินมาใช้เองในราคาต้นทุน ใจเฮาพี่น้องบอกว่าเอาของมากินมาใช้ในราคาต้นทุน ตาย เป็นหยังคนเฮาจั่งหลงผิดเอาเงินก้อนใหญ่ไปวางไว้เพื่อการันตีว่าเฮาสิซื้อของของเขานั่นแหม สิว่าราคาต้นทุนก็ตามช่าง แล้วจำพวกอาหารเสริมพวกกาแฟพวกครีมทาผิวเหล่านี้นี่แม้แต่เฮาก็ยังบ่ใช้แล้วเฮาสิไปขายให้ผู้ใดล่ะพี่น้อง แล้วก็พูดตามตรงเลยนะว่าเราจะเดินไปหาใครที่เราจะไปขายนะ แต่ละคนละคนเนาะเพื่อนๆที่เรารู้จักนะ หรือว่าคนที่แบบเราคุ้นเคยรู้จักนะ เขาก็แบบหากินลำบากมาก ในปีที่เกิดโควิดนะทุกคนลำบาก เราก็ว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกเขาว่า เออ ฉันเอาสิ่งนี้มาขายให้เธอนะ เธอช่วยซื้อหน่อยนี่ เราไม่สามารถที่จะเดินไปตรงนั้นได้ เพราะว่าเรารู้สถานการณ์ตอนนั้นว่ามันลำบาก ไม่ตายก็บุญแล้ว คนมาชวนเฮาไปลงทุนกับดิไอคอนก็เลยเว้าต่ออยู่ดอกว่าจริงๆแล้วก็บ่ต้องเน้นขายของดอก เน้นว่าหาสมาชิกเข้ามาอยู่กับเฮาเพื่อว่าอัพเฮาขึ้นไปข้างบน เฮาสิได้มีตำแหน่งสูงๆ สิได้มีเงินหลายๆ แล้วก็แต่ละคนละคนนั่นต้องสร้างเครือข่ายแตกฐานแตกกอออกไป โอ้ย นั่นล่ะข้อยย้านหลาย เขาก็บอกว่าเพื่อนเขาที่ลงทุนน่ะ 250,000 น่ะ ได้ไปแบบว่าล่องเรือสำราญ เฮาก็คิดว่า โอ้ย แล้วแต่เขาสิไปล่องบ่ล่องเถาะ คือแม้แต่เฮามีเงินนี่ เฮาก็บ่คิดว่าเฮาอยากไปล่องเรือจักหน่อยเลยพี่น้อง ล่องเรือสำราญอยู่แม่น้ำเจ้าพระยานี่ เราก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไป เราก็เฉยๆ เราก็อยู่แบบตาม คือเรามีความสุขที่มีกิจกรรมทำในครอบครัวของเราเอง ปลูกผัก เย็บเสื้อผ้าจั่งซี้แหมพี่น้อง ตอนนี้ก็มามีกิจกรรมใหม่นะคะ ก็คือคุยกับเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังชีวิตในต่างแดนของพวกเรานะคะ สาสีมีเรื่องเล่าค่ะ เว้าง่ายๆ เฮาก็บ่กล้าที่ว่าสิไปรบกวนคนที่เขากำลังอยู่ในความทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะ อันข้อคิดของเฮาก็คือ เฮาต้องเบิ่งความสมเหตุสมผล เบิ่งความเป็นไปได้ อันนี้มันสิดีจั่งใด มันจั่งสิมาได้เงินหลายกว่าหมู่ เฮาก็สิบ่ตกเข้าไปหั้นแหมพี่น้อง อันนี้คุณสาไปซื้อมะม่วงมานะคะ ถูกมากเลยค่ะ 5 ดอลลาร์นะคะ ก็แบบว่าสุกคักแหมพี่น้อง เขาก็เลยขายออกถูกๆ วันนี้ก็ขอพูดคุยกับทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินทองใช้ตามสมควรแก่เหตุ ไม่ใช่ว่ามีเงินใช้ล้นหลามนะคะ ก็คือถ้าจะล้นหลามก็คือให้ล้นหลามที่มันอยู่ในกรอบของที่เราหามาได้ด้วยสุจริตนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณในการรับชมรับฟัง กด Subscribe และติดตาม สาสีมีเรื่องเล่า Thank you for watching and subscribing. See you later.